สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม เดี๋ยวมาเทสยิงเป้าครับ ลำมินิ ยาวหัวท้ายเมตร 40ครับผม ปีกกว้าง 50ครับ เป็นอย่างเลยดีกว่า ดึงยางอยู่ 60 เซนครับ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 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 ระวังเด้อ กดเซฟ แห้งครับ แห้งครับอยู่ ยางขึ้นเปี้ยเลย เขานี่ครับพี่น้อง ขึ้นบนนิดนึง เดี๋ยวเบิ้งลูกที่สองครับ มันทะลุไปตั้งไกล อ่ะ เดี๋ยวเบิ้งอีกลูกหนึ่งครับ หยุดไว้ก่อน เอา เดี๋ยวมายิงเบิ้งลูกที่สองครับ ลูกที่สอง โอ้ ยุงกัด แห้ง ยางใหม่ มัดให้ยางตึงเลย นี่ครับ โอ้ ไปตั้งไกลเลยอะ เอาลูกที่สองครับพี่น้อง ยิงเทื่อสองเทื่อก็สิฮู้ทางปืนแล้วล่ะครับ นี่นะครับ กลางเป้านะครับ โอเคครับผม ถือว่าผ่านครับ เดี๋ยวผมส่งให้ไปใช้งานครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ